เดี๋ยวเราจะมาดูข้อเสียคร่าวๆกันว่า มันมีอะไรบ้างสำหรับข้อเสียและความเสี่ยงของแน่นอน Rentvesting ไม่ได้เหมาะทุกคนเนาะแล้วมันก็ไม่มีสูตรตายตัวอย่างที่บอกลูกค้าแต่ละคนก็มี story รายละเอียดที่ต่างกัน บางคนอาจจะรับความเสี่ยงไม่ได้ ทุกอย่างมันยังไม่ stable Rentvesting ข้อเสียเนี่ยหลักๆ คือ ดอกเบี้ย investment มันจะแพงกว่า ดอกเบี้ยที่เป็นอาศัยเอง ดอกเบี้ย investment เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะ0.2 0.5 0.7 ที่มันจะมากกว่าดอกเบี้ยที่เป็นอยู่อาศัยเองหรือว่าที่กู้investment home loan เนี่ยต้องรู้ไว้ก่อนดอกเบี้ย investment เนี่ยมันแพงกว่าดอกเบี้ยที่เป็น owner occupied home loan ข้อที่ต้องระวังเนี่ยก็คือเรื่องหาผู้เช่าไม่ได้ คราวนี้มันจะหาผู้เช่าได้นานเท่าไหร่ ค่า out of pocket หรือว่าค่าใช้จ่ายที่เราต้องควักออกเองเนี่ยมันก็จะมากเท่านั้น ศึกษา area ให้ดี ศึกษาให้ดีว่าทรัพย์สินที่เราจะซื้อเนี่ยมัน rental yield มันเท่าไหร่ แล้วก็ on market เท่าไหร่เวลาที่เราจะเช่า อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องที่ต้องระวังคือเรื่อง cash flow คนถ้า cash flow มัน tight มากๆเนี่ยไม่ได้เผื่อไว้สำหรับเวลาที่ต้องมีการซ่อมแซมใหญ่ๆ เช่นที่ผมเพิ่งเจอมาก็คือเรื่องของแอร์อาจจะต้องซ่อมแอร์ค่าใช้จ่ายที่สูง ซ่อมหรือเปลี่ยนก็สูงเหมือนกัน ต้องหาผู้เช่าใหม่ อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ในช่วงเวลานั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้า cash flow เราไม่แข็งแรงเนี่ยหรือว่า cash flow เราไม่ได้มี buffer หรือไม่ได้มี surplus เงินที่เหลือเยอะๆเนี่ยเงินเก็บที่สามารถเก็บได้เยอะๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะไม่เหมาะสำหรับคนที่ เงินเดือนต่อเดือนเนี่ยเงินเข้าแทบจะเท่ากับเงินออก เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวัง
เพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่า น้องเดวิดพูดไปในเรื่องของดอกเบี้ย แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องของการที่จะไม่มีคนเช่านะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนาะ ให้อยากจะเพิ่มเติมนิดนึงถึงเรื่องของ stamp duty เป็นต้นนะคะ stamp duty ในบางรัฐเนี่ยนะคะสำหรับซื้ออยู่เองกับซื้อ investment เนี่ยมันจะต่างกัน investment อย่างเช่นในรัฐควีนสแลนด์เป็นต้นนะคะ ค่า stamp duty จะแพงกว่าซื้ออยู่เองประมาณ 8,000 ดอลลาร์นะคะเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายหนึ่งที่จะต้องเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะถึงเรื่อง land tax ค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วบ้านที่เราอยู่เองในเกือบจะแทบจะทุกรัฐนะคะ จะไม่เสีย land tax สำหรับ principal place of residence นะคะ PPR เราจะไม่เสีย land tax แต่การซื้อ investment property ค่ะ ในหลาย ๆ รัฐ ในบางรัฐไม่ใช่หลาย ๆ รัฐ มีthreshold ให้ถึงเท่านี้นะ ว่าถ้าราคา land เกินจากราคา threshold เท่านี้คุณต้องเสีย land tax นะคะ ถ้าเป็นบ้านที่ราคาสัก6-7แสนนะคะแทบจะไม่มีใครโดน land tax หรอกแต่รัฐวิกตอเรียโดนนะคะดังนั้นก็คือศึกษาดู ข้อจำกัดตรงนี้ด้วยว่า land tax เนี่ยเราจะโดนไม่โดนนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐอะค่ะขายบ้านด้วยนะคะ เวลาขายบ้าน ถ้าเราซื้อบ้านอยู่เองและอยู่อาศัยเองตลอดเลย ไม่เคยปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เวลาเราขายบ้านได้กำไร เราไม่ต้องเสีย capital gain tax นะคะ แต่ถ้าเราซื้อบ้านเพื่อ investment ไม่เคยเข้าไปอยู่เอง ไม่เคยเป็น principal place of residence อีก เวลาหลังจากการขายค่ะ ถ้าเราถือครองนานเกิน 1 ปีขึ้นไปจะได้รับ capital gain tax exemption 50%ก่อนนะคะ ได้ลดมาก่อน 50%แล้วเราจะไปเสียที่เหลือนะคะ แต่ถ้าถือครองไม่ถึง 1 ปีเนี่ย มีเหตุจำเป็นให้ต้องขายบ้านก่อนขึ้นมาปุ๊บ ราคาที่ขึ้นมาทั้งหลายนะคะ โดนภาษีไปเต็มๆเลยค่ะ 100%ค่ะ อันนี้ก็คือข้อเสียของการใช้ investment อีกอย่างหนึ่งค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นนี่แหละ
ใช่ค่ะยินดีมากๆเลย
พวกเราเข้ามาได้